สวัสดีครับ อาจารย์เตโช โหรธรรม มารายงานตัวเพื่อทำนายโชคชะตาลัคนาราศีและใช้ข้อคิดดีๆ จากธรรมะในการแก้ไขปัญหา และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด และในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำปี 2568 ซึ่งการทำนายโชคชะตาในปี 2568 นั้น จะอ้างอิงดวงดาวใหญ่ที่สำคัญ 3 ดวงที่จะมีผลต่อชะตาประจำปีของท่าน ซึ่งได้แก่ดาวราหู ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ เรามาเจาะลึกรายละเอียดกันนะครับว่า ในปีนี้ทั้ง 3 ดาวใหญ่ จะส่งผลลัพธ์อย่างไรกับชะตาชีวิตของท่านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับสถานการณ์บางอย่าง หรือเพื่อนำพาชีวิตของท่านให้ตอบรับความเฮง ความปัง ที่จะบังเกิดขึ้น และเราจะใช้กลยุทธ์จากข้อธรรมใดบ้าง เพื่อดึงสติและเสริมโชคชะตา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เจาะลึกชะตารายปี พุทธศักราช 2568 ลัคนาราศีเมษ เรามาเริ่มกันที่ดาวใหญ่ดวงแรก คือดาวราหู ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพลาภะที่พูดถึงโชคลาภ ความสำเร็จ และความสัมพันธ์ทางสังคมของชาวลัคนาเมษ โดยจะย้ายตัวจากภพปัตตนิที่พูดถึงคู่รักคู่ครอง ลูกค้าและหุ้นส่วน และความสัมพันธ์ที่ใกล้ตัว ซึ่งได้โคจรย้ายตัวเข้าสู่ภพอริที่พูดถึงอุปสรรค ศัตรู โรคภัยไข้เจ็บ และความเหน็ดเหนื่อย ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 และยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี โดยช่วงก่อนการย้ายตัวนั้น ดาวราหูส่งเสริมด้านความสำเร็จจากความร่วมมือ จากความสัมพันธ์ที่ได้จากหุ้นส่วนที่ดี หรือได้รับการสนับสนุนจากคู่รักคู่ครอง และยังส่งผลต่อโอกาสความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงาน รวมไปถึงวิธีการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี และยังมีจังหวะโชคลาภที่ดี ทั้งโชคลาภที่เกี่ยวกับโชคบุญหนุนดวง หรือแม้แต่กระทั่งโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ตาม และหลังการย้ายเข้าสู่ภพเรือนอริในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 จะส่งผลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ หรือต้องพบกับอุปสรรค เพราะว่าชีวิตของท่านได้เจริญเติบโตมาในระดับหนึ่งแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องลุยกับปัญหาและอุปสรรคที่ใหญ่ขึ้น และเมื่อทุกครั้งที่ท่านจัดการกับปัญหาและอุปสรรคได้สำเร็จ ชีวิตของท่านก็จะพบกับโชคลาภความสำเร็จดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน เพียงแต่ต้องอาศัยความมุมานะอุตสาหะ ความขยันอดทน และการเรียนรู้อิทธิบาทสี่หรือความเพียรสี่ประการ ก็จะทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรค และนำพาชีวิตก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในเรื่องที่คาดหวังไว้ในที่สุด ดาวใหญ่ดาวสำคัญดวงที่สองที่จะโคจรโยกย้ายในปีนี้ได้แก่ ดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศและสุภักโดยคำว่าวินาศจะหมายถึงความสูญเสีย ความลับ การอยู่เบื้องหลัง และภพเรือนสุภะจะพูดถึงความสำเร็จ โอกาสที่ดี ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ความร่มเย็นเป็นสุข และการเดินทาง ในบางมุมยังพูดถึงโชคลาภได้อีกด้วย โดยดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายตัวจากภพเรือนกดุมภะที่พูดถึงทรัพย์สินเงินทอง โดยจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะที่พูดถึงสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท และยังพูดถึงการศึกษา ข่าวสารต่างๆ โดยจะโคจรโยกย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 และยังได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจวิราชอีกด้วย ซึ่งช่วงก่อนที่จะโคจรย้ายตัว ดาวพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ในภพเรือนกดุมภะจะออกฤทธิ์ส่งผลให้ท่านต้องพบกับเรื่องหนักๆเหนื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง มีภาระค่าใช้จ่ายที่สูงเกินตัว แต่ความพยายามของท่าน รวมถึงการได้รับคำแนะนำดีๆ จากผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านเคารพนับถือ ก็จะชี้นำพาให้ท่านเข้าสู่การโคจรสู่เรื่องการเงินก้อนใหญ่ได้อย่างเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจากงานหลัก หรือได้มาจากงานเสริมต่างๆ ซึ่งทำให้ท่านสามารถจัดการกับปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกินตัวได้อย่างลงตัว และในบางกรณีถึงขั้นมีเหลือกินเหลือเก็บ เพื่อที่จะได้วางแผนด้านการเงินในการพัฒนาให้สูงขึ้นในครั้งถัดไป หลังจากการย้ายตัวตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ตัวท่าน จะได้รับการสนับสนุนจากสังคมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิท หรือเพื่อนเพื่อนบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งจะเป็นการเริ่มต้นปูทางที่ดี ในการที่จะรับข่าวสารเรียนรู้และพัฒนา แสวงหาโอกาสใหม่ๆดีๆให้เข้ามาสู่ในชีวิตของท่าน เพราะการมาของดาวพฤหัสในครั้งนี้ ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจวิราชอีกด้วย ซึ่งคำว่าอุจวิราช ถ้าจะแปลให้ง่ายๆตรงๆก็คือ การไต่หรือเลื่อนขึ้นสู่จุดที่สูงสุด ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวท่านต้องพบกับการเตรียมตัวที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้น ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดจะอยู่ในช่วงการย้ายตัวของดาวพฤหัสในรอบต่อไป ซึ่งหมายถึงในปี 2569 นั่นเอง แต่ในระหว่างทางของการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูล ตลอดในช่วงครึ่งปีหลังนั้น ดาวพฤหัสบดียังสร้างความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงให้กับชีวิตของท่าน โดยจะทยอยให้ผลลัพธ์ที่ดีไปทีละสเต็ป ดาวพฤหัสบดีนั้นขึ้นชื่อเรื่องของการมีศีลธรรม แน่นอนว่า หากในช่วงปี 2568 นี้ ตัวท่านได้ปฏิบัติธรรมประกอบควบคู่ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญทำทาน หรือการฝึกปัญญาสมาธิ สิ่งเหล่านี้ยิ่งจะทำให้ท่านได้พบกับสังคมที่ดี เป็นสังคมผู้มีศีลที่ไม่มีจิตใจคดโกง และจะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นทวีคูณ ดาวใหญ่ที่สำคัญดวงที่ 3 ที่จะใช้ทำนายปี 2568 อีกดวงหนึ่งคือ ดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่พูดถึงวิถีชีวิต หน้าที่การงาน ผลบุญกรรมที่ได้กระทำมา โดยก่อนที่จะย้ายตัวนั้น ดาวเสาร์ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนลาภะที่พูดถึงโชคลาภและความสำเร็จ โดยจะโคจรย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนวินาศตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ซึ่งจะอยู่ที่ภพเรือนนี้ต่อไปอีกประมาณ 2 ปีครึ่ง โดยก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายตัวนั้น จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ท่านต้องทำงานหนัก เพราะท่านจะได้พบกับงานที่มีความสำคัญชิ้นใหญ่ๆ ทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองที่มั่นคง และจะอยู่เสพสมกับความสำเร็จตลอดในช่วงเวลาดังกล่าว แต่หลังจากที่ดาวเสาร์ได้ย้ายตัว ในหลังวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ท่านได้ผันตัวจากผู้นำกลายเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ด้วยเหตุที่ก่อนหน้านี้ ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว จากนี้เป็นต้นไปจะถึงวาระที่ท่านจะต้องผลักดันส่งเสริมผู้อื่นให้เจริญรุ่งเรืองตามกันมา เพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือประสานงานให้ซึ่งกันและกัน และมีความเจริญรุ่งเรืองเติบโตมากยิ่งขึ้น ในครั้งที่ดาวเสาร์ย้ายตัวอีกทีในรอบถัดไป ซึ่งก็หลังจากนี้ไปประมาณ 2 ปีครึ่งนั่นเอง รวมถึงเหตุการณ์ที่ดาวเสาร์ได้ย้ายตัวในครั้งนี้ ทำให้ท่านมีโอกาสได้เอาจริงเอาจังกับงานเสริมหรือธุรกิจเสริมมากขึ้น ซึ่งหากจะมองผลลัพธ์จากดาวดวงอื่นๆ ประกอบไปด้วยแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่า การที่ได้อยู่เบื้องหลังในงานหลัก จะทำให้ท่านได้มีเวลาไปโฟกัสงานเสริมมากยิ่งขึ้น เพิ่งจะกลายเป็นการเสริมรายได้จากหลากหลายมุม จะทำให้ท่านได้ผลลัพธ์ที่ดีมีความเจริญรุ่งเรือง มากกว่าการใช้ชีวิตการงานแบบแนวหน้าซะอีก เมื่อเอาผลของทั้ง3ดวงดาวมามองในภาพรวมนั้นจะเห็นได้ว่า ในช่วงครึ่งปีแรกนั้น ก็ยังเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากปลายปี 2567 โดยท่านจะต้องทำการรับผิดชอบเรื่องของหน้าที่การงาน และอิ่มสุขสนุกสนานกับความสำเร็จต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ในช่วงครึ่งปีแรก หากถามถึงเรื่องสุขภาพนั้น ก็ยังถือว่าปกติดี จะมีก็เพียงแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่มาจากการทำงานหนักๆ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนั้น ด้วยการที่ตัวท่านใช้เวลาและพละกำลังในการทำงานอย่างหนักมาก่อนหน้านี้ รวมถึงการแบกภาระต่างๆที่มากเกินไป ซึ่งจะส่งผลทำให้ในครึ่งปีหลังนั้น ตัวท่านมีโอกาสจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหรือกระดูก ดังนั้นท่านควรต้องดูแลสุขภาพร่างกาย ทานอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลกล้ามเนื้อและกระดูก จำพวกวิตามินรวมและแคลเซียมต่างๆ รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดจากความเครียด ดังนั้นควรจะต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอด้วย การฝึกสมาธิเพื่อทำการผ่อนคลายจิตให้เบาลง จะเป็นผลดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของท่านเป็นอย่างมาก ส่วนในเรื่องการงานนั้น ในครึ่งปีแรก ท่านยังคงอยู่กับความสำเร็จต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นผลตอบแทนที่ได้จากการทำงานหนัก ซึ่งจะส่งผลทำให้ครึ่งปีหลังนั้น เริ่มที่จะมีปัญหาสุขภาพ หรือเป็นผลพวงมาจากความเครียดสะสม โดยท่านจะปรับตัวเองให้ไปอยู่เป็นเบื้องหลังให้กับบุคคลอื่นซะมากกว่า ซึ่งจะทำให้ใช้ชีวิตมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่จะเป็นผู้นำ สำหรับผู้ที่ทำค้าขาย ตลอดทั้งปีนี้ธุรกิจการค้าของท่านจะมีความมั่นคงเป็นอย่างดี มีการค้าขายไปเรื่อยๆ ระบบค้าขายจะได้รับการสนับสนุนจากทุกวงการได้เป็นอย่างดี และตัวท่านจะมีโอกาสได้หากิจกรรมเสริมหรือธุรกิจเสริม เพื่อเข้ามาเป็นสิ่งที่พัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องของสังคม และเรื่องของรายได้เสริม ซึ่งจะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดี และในส่วนของครึ่งปีหลังนั้นสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ทำธุรกิจเสริม จะมีอัตราส่วนเม็ดเงินผลกำไรที่ดีกว่าธุรกิจหลัก และทำให้ท่านรู้สึกมีความสนุกสนาน และมีสีสันในชีวิตที่มากยิ่งขึ้น ซึ่งหากมองดูแล้วครึ่งปีหลังนั้น ภารกิจหน้าที่การงานที่ดูหนักๆเหนื่อยๆ เตรียมจะลดลง เพื่อให้ตัวท่านจะมีโอกาสให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตและคุณภาพสังคมมากขึ้น ในเรื่องโชคลาภและความสำเร็จนั้น ในครึ่งปีแรกตัวท่านยังได้รับความสำเร็จที่ดี ที่เป็นผลมาจากดาวเสาร์ที่ไปสถิตอยู่ในภพเรือนโชคลาภ ส่วนในครึ่งปีหลังนั้น การที่ดาวราหูมาอยู่ในภพเรือนโชคลาภและได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี เหมือนจะเป็นการพัฒนาความสำเร็จให้สูงขึ้นอีกระดับ เป็นช่วงที่กอบโกยโชคลาภความสำเร็จต่างๆ นานา ซึ่งจะเป็นลักษณะความสำเร็จที่ต่อเนื่องและยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง ส่วนในเรื่องความรักนั้น สถานการณ์ความรักยังมีความมั่นคงดี และใช้ชีวิตกันไปแบบเรื่อยๆ และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านเรือน เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ และแน่นอนว่าในครึ่งปีหลังนั้น ตัวท่านก็จะมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์ และให้เวลากลับชีวิตรักมากยิ่งขึ้น สำหรับคนโสดนั้น ตลอดทั้งปีนี้เรื่องของการสละโสดอาจจะยังไม่ชัดเจน เพียงแต่ท่านจะได้มีโอกาสได้พบปะกับบุคคลที่น่าสนใจที่ผ่านเข้ามาและทำให้มีสีสันในชีวิต และมีโอกาสได้ศึกษากันไปเรื่อยๆ มากกว่าที่ท่านจะให้ความสำคัญกับการสละโสดในปีนี้ ในปีนี้ท่านควรเรียนรู้เรื่องของพรหมวิหารสี่ไว้ให้ดี ซึ่งจะว่าด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งพรหมวิหารสี่นี้จะทำให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรือง ไปพร้อมกับสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว และผลักดันให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมากมาย การเจริญเมตตาที่ว่าด้วยการให้ด้วยความปรารถนาดี การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ การเจริญกรุณา คือการงดที่จะกระทำบาป และสานต่อการกระทำจากความเมตตา เช่นการช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่จะช่วยได้ การเจริญมุทิตา คือความยินดีร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะการกล่าวสาธุให้กับผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะด้วยใจจริง ไม่ว่าจะเป็นการเห็นผู้อื่นทำทาน หรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ หากสร้างเมตตาจิตที่มีความยินดีให้กับพวกเขาเหล่านั้น อานิสงส์ผลบุญจะทำให้ท่านมีสุขในจิต ทำให้มีจิตใจที่แจ่มใส การเจริญอุเบกขา คือการวางจิตวางใจให้เป็นกลาง ไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆ ไม่พึ่งพาความสุขจากคนอื่น ไม่ติดอยู่ในโลกธรรมแปดที่ว่าด้วยการมีลาภ การเสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ ความสุข และความทุกข์ ซึ่งการที่ไม่ติดกับปัจจัยเหล่านี้ จะทำให้ตัวท่านมองเห็นคุณค่าของตัวเอง จะเป็นการพัฒนาปัญญาไปสู่แนวทางแห่งความสำเร็จอีกหลายอย่าง นอกจากนั้นพรหมวิหารสี่ยังจะทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยม โดยท่านจะกลายเป็นที่รักของคนทุกระดับชั้น ทำให้ท่านจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ซึ่งทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือ ส่งผลให้ชีวิตโคจรเข้าสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และหากเป็นไปได้การฝึกจิตภาวนาปัญญา ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆ อยู่เป็นประจำ จะส่งผลทำให้ท่านจิตใจแจ่มใส มองโลกในแง่บวก จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของกฎแรงดึงดูด เมื่อจิตใจแจ่มใสดีแล้ว ก็จะดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆ โชคลาภดีๆ เพื่อให้เข้ามาสู่ในชีวิตของท่าน การทำบุญเสริมดวงในปี 2568 ของชาวลัคนาเมษ เริ่มด้วยที่ดาวราหู ซึ่งจะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างมาก ท่านควรถวายแสงไฟ ไม่ว่าจะเป็นการถวายเทียน หลอดไฟ หรือค่าไฟให้กับทางวัดเป็นประจำ ซึ่งจะเป็นการเปิดตาให้เห็นแสงสว่าง สู่ประตูโชคลาภที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของดาวพฤหัสบดี จะเน้นเรื่องของการชักชวนคนรัก ญาติพี่น้องคนสนิท ไปทำบุญสร้างกุศลร่วมกันอยู่เป็นประจำ หรือการทำบุญที่เน้นปริมาณ ซึ่งในจุดนี้จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ยิ่งหากท่านใดต้องทำงานร่วมกับสังคมหมู่มาก ยิ่งต้องใส่ใจในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ในส่วนของดาวเสาร์เป็นการทำบุญเพื่อเป็นการป้องกันภัย ท่านควรสมทบทุนเกี่ยวกับการสร้างอาคารที่เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับทางวัด เช่นการสมทบทุนในการสร้างวิหาร กุฏิ ห้องน้ำให้กับวัด ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสามารถลดภาวะความกดดันจากภพวินาศได้เป็นอย่างดี และทำให้ท่านมีโอกาสไปแสวงหาความเจริญรุ่งเรืองในมุมอื่นๆ ได้อีกมากมาย ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายทายทัก เจาะลึกชะตาลัคนาของปี 2568 หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับท่านเพื่อนำไปปรับใช้ และใส่ใจในเรื่องของการฝึกปฏิบัติธรรม และจะทำให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุด ขอให้ท่านจงมีความสุขสมหวัง มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดทั้งปี 2568 แล้ววันนี้อาจารย์เตโช โหรธรรมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ